ทำไรเนี่ยสกปรกหรือเปล่า
นี่ทำเปเปอร์มาเช่ค่ะพี่ชายเดียว
ทำเป็นเหรอ
ไม่เป็น
ทำไม่เป็นไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องทักทายทุกคนก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณธิดาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย PBS ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16:50 น.เป็นต้นไปนะครับไหนว่ามาซิเปเปอร์มาเช่อะไร
ค่ะ ก็จะมาทำเปเปอร์มาเช่ค่ะ
เราทำไม่เป็นด้วย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้พี่มีศิลปินคนหนึ่งที่เขาจะมาบอกได้ว่าทิชชู่เหล่าเนี่ยมาทำเป็นงานศิลปะได้ยังไงนั่นก็คือพี่กุ้งรจนาณโทนะครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
ค่ะ พี่กุ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กุ้งค่ะกระดาษทิชชู่นี่สามารถมาทำเป็นงานศิลปะได้ยังไงคะพี่
ทำได้ค่ะไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเหรอคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
อืม
คือส่วนใหญ่คนจะมองว่าทิชชู่เนี่ยใช้แล้วก็คือ
ครับ
ค่ะ
ทิ้งเลยใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเราสามารถนำมาใช้เป็นศิลปะได้
ใช่
อืมค่ะ
ซึ่งศิลปะตัวนี้มันคือศิลปะเปเปอร์มาเช่หรือถ้าเกิดเรียกกันในตามโรงเรียนที่เขาสอนกันคือศิลปะฝึกสมาธิ
อ๋อ ครับ ครับ
ศิลปะฝึกสมาธิทำมาจากกระดาษทิชชู่
ใช่ ใช่ ทิชชู่ใช่ค่ะ
คือสิ่งเหล่านี้สามารถฝึกสมาธิได้ยังไงล่ะครับพี่กุ้ง
ศิลปะตัวนี้ทำให้เราใจเย็นค่ะ
อืม
ใจเย็น
จากที่ว่าเราทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เราเครียดเราคิดอะไรไม่ออกเอาศิลปะตัวนี้มานั่งทำแล้วจะทำให้เราเกิดสมาธิใจเย็นแล้วเราก็คิดเรื่องต่างๆที่ว่าเราคิดมาทั้งวันได้
ค่ะ
ถ้างั้นตอนนี้เราสองคนพร้อมจะใจเย็นกับพี่กุ้งแล้วครับ
โอเคได้เลยค่ะ
หนูจะมีสมาธิแล้วค่ะ
<laughs> โอเคงั้นเริ่มเลยดีกว่าครับพี่กุ้งครับ
ได้เลยค่ะลำดับแรกคือเราต้องลอกลายก่อน
ลอกลายยังไงเหรอคะพี่กุ้งคะ
เราก็เอางานที่เราวาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะมาลงที่แผ่นไม้ของเรานะคะเสร็จแล้วจากนั้นการลอกลายเนี่ยไม่ใช่ว่าลอกลายเสร็จแล้วเราจะลงสีได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเราต้องเอามาวางที่ชิ้นไม้เสร็จแล้ว
มาวางไว้ที่ชิ้นไม้นะครับ
ค่ะก็คือลอก
ต้องมีกระดาษก๊อปปี้ด้วยใช่ไหมคะ
ต้องมีใช่ค่ะต้องก๊อปปี้ลงที่แผ่นไม้ก่อนเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วว่าส่วนใหญ่ที่ทำคือจะเป็นบล็อกสกรีน
อืม
อืม
ทีนี้ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราทำเล่นๆกันในบ้านเด็กๆอยากเล่นอะไรเงี้ยคือบล็อกสกรีนมีราคาแพงเราก็
ค่ะ อืม
ครับ
คือว่าใส่กระดาษขาวๆแล้วก็มาลอกลงแผ่นงานแค่นั้น
อ๋อแบบย่อม
ค่ะ
เองแล้วก็
ย่อม
ย่อมๆแล้วก็ใช้ปากกาเมจิก
ครับ
ลอกทับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เส้นมันใหญ่ขึ้น
อืม อ๋
มีความหนา
สะดวกในการใช่ค่ะสะดวกในการลงสี
อ หลังจากร่างแบบบนแผ่นไม้แล้วนะครับพี่กุ้งก็เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ผสมสีเช่นสีผสมอาหารกาวและทิชชู่ครับ ก็มีวิธีการผสมสี ยังไงกับทิชชู่ล่ะครับพี่
ก็คือไม่ยากเลยนะคะส่วนประกอบส่วนผสมทุกอย่างมีอยู่3อย่างก็คือ1ทิชชู่ที่เราใช้ในบ้าน
อืม
ทิช
ครับ
นะคะ
ชู่
ทิชชู่
ที่ หนูดึงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ที่น้องดึงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ2สีผสมอาหาร
อืม
สีผสม
ครับสีผสม
ค่ะ
อาหาร
อาหาร
อาจจะมีข้อ สงสัยนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นสีผสมอาหารใช่ไหมคะ
ใช่จะเป็นสีแบบอื่นได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะสีมาสเตอร์ก็ได้สีย้อมผ้าก็ได้แต่ทำไมพี่ถึงเลือกสีผสมอาหารเนื่องจากว่าเวลาที่แห้งแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
สีจะสดก็คือนำ 3 อย่างเนี่ย
เป็นกับเป็นเปียกอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะนำ3อย่างมาผสมก็คือเอาทิชชู่เนี่ยไปแช่ในน้ำก่อนนะ
ค่ะ
อืม
คะแล้วปั้นขึ้นมาฉีกเป็นเล็กๆแล้วก็นำสีลงไปผสมเป็นเนื้อเดียวกันก่อนจากนั้นตามด้วยกาวค่ะ
ครับ อืม
กาวนี่จะเป็น
อ๋อ
ตัวสุดท้ายในการ
ตัวสุดท้ายเลย
ตัวเชื่อมทำให้
ผสม
ใช่
ข้น
แต่ว่าถ้าเราไม่ถนัดคือเราอาจจะเอากาวก่อนก็ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตาแล้วค่อยตามด้วยสี
อืม
แต่อย่างพี่กุ้งทำคือพี่กุ้งเอาสีก่อนแล้วถึงจะเป็นกาว
อืม อืม
เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ พี่กุ้งก็ใช้ไม้ที่มีปลายแหลมกดสีที่ผสมแล้ว เพื่อแต่งเป็นผมของเด็ก และสร้างพื้นผิวให้น่าสนใจด้วยการกดปลายแหลมของไม้ ด้วยน้ำหนักมือที่สม่ำเสมอครับ
คราวนี้เรามาลงยังไงล่ะครับในแผ่นไม้กระดานของเรา
ค่ะ ก็คือ วิธีการจับไม้คือเราจับไม้ยังไงก็ได้ให้ถนัดมือ
ค่ะ
ครับ
ไม้ที่ใช้อุปกรณ์ที่ทำคือจะต้องเป็นไม้ต้องมี2อัน
ครับ
แต่ว่าใช้อย่างอื่นได้ไหมได้
อืม
ได้
ส่วนใหญ่นักเรียนที่ไปแข่งขันจะใช้เข็มเย็บผ้าเพราะว่านั่นคือความละเอียดมันจะได้กว่า
ค่ะ เลยนะคะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็การใช้ไม้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนไม้ทุกครั้งเวลาเปลี่ยนสี
อ๋อ
แต่ถ้าเราใช้เข็มเนี่ยก็คือแค่เอาทิชชู่เช็ดปลายเข็มแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ใช้ต่อได้เลยก็คือจะไม่เปลืองอุปกรณ์
อืม
การลงทำไมพี่กุ้งต้องใช้ไม้ปลายแหลมๆด้วยล่ะคะ
อุปกรณ์ที่ทำคือต้องใช้ไม้ที่มีปลายแหลมๆ
เพราะอะไรล่ะคะพี่
เพราะ
เพราะว่างานจะฉวยอยู่ที่ปลายไม้คือเราเน้นตรงปลายไม้ว่าพอมองแล้วเหมือนกับเป็นฟองอากาศเล็กๆๆๆเหมือนปะการังตรง
อืม
ค่ะ
นั้นนะคะ
อ๋อคือเสน่ห์ของงานนะครับ
คือจุดสำคัญใช่ถูกต้องแล้วเวลาทำนะคะตัวงานที่ทำมันต้องทำให้หนาๆนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าเราต้องการให้ภาพออกมามองเป็นภาพสามมิติศิลปะตัวนี้พอมองแล้วมันจะกลายเป็นศิลปะสามมิติ
อืม
ได้เหมือนกัน
พี่กุ้งค่ะแล้วเรื่องของการกดน้ำหนักมือนี่มีส่วนสำคัญบ้างไหมคะ
อืม
สำคัญค่ะคือถ้าเรากดแรงๆจิ้มซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยมันจะทำให้ทิชชู่เนี่ยติดไม้ขึ้นมาแล้วร่องอากาศที่เราเห็นว่าคล้ายๆผ้าขนหนูเนี่ยมันจะลึกเกินไปแล้วใหญ่เกินไปจะไม่สวย
ครับ ใกล้เสร็จยังครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะลงพื้นเสร็จก็คือเสร็จเลยค่ะ
อ๋อ
โอเค
อ๋อเรียบร้อยแล
เสร็จเรียบร้อย้
วเย
แบบนี้นี่มี่วิธีการเก็บรักษาไงบ้างเหรอคะพี่กุ้ง
ถ้าเกิดสีที่เราผสมแล้วถ้าทำไม่
ค่ะ
ครับ
เสร็จหรือว่าทำเสร็จแล้วแต่ไม่หมดแช่ตู้เย็นค่ะ
แช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็นอย่างเดียวคือใช้ความเย็นควบคุมกาวกาวจะไม่
อืม
อ๋อ
เสียแล้วก็จะไม่เสื่อม
ค่ะ
ส่วนชิ้นงานถ้าเกิดว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แห้งตามธรรมชาติไม่ต้องตากแดดนะคะ
ครับ
พัดลมเป่าก็ได้พอแห้งเสร็จแล้วประมาณสัก3 วันใช้แลกเกอร์พ่นเงา
อืม
แล้วก็พ่นใช้สเปร
ใช่ค่ะ
อืม
ย์นะคะ
ใช่ก็คือใช้แลกเกอร์ที่เป็นแบบสเปรย์ถ้าเกิดทาแล้วมันจะเหลืองถ้าแบบพ่นก็คือสีทุกอย่างที่ทำไว้เนี่ยคือมันจะเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
จากนั้นแล้วใส่กรอบแล้วหุ้มพลาสติกโชว์ตกแต่งบ้านได้เลยค่ะค่ะถูก
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่กุ้งที่มาเป็น
ต้อง
ค่ะ
วิทยากรให้กับรายการเรานะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ถึงขนาดจะต้องดื่มอาหารเสริมมาเลยเหรอเนี่ย
พี่ชายเดียวเขาก็ดื่มกันทั้งนั้นละค่ะอาหารเสริมน่ะ
เอาดื่มเสร็จก็ทิ้งไปเลยขวดเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรแล้ว
แต่วันนี้กะทิจะไม่ทิ้งค่ะกะทิจะนำมาใช้ประโยชน์กันค่ะเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ
ขวดอาหารเสริมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ผ้าดิบค่ะแค่นี้เราก็ทำได้แล้ว
อ๋อ
และสิ่งที่ตกแต่งก็คือปากกาเคมีสีสันสดใสแบบนี้ค่ะ
เท่านั้น
เท่านี้เลย
โอเคขั้นตอนแรกเราทำไง
ขั้นตอน ค่ะ แล้วก็ล้างขวดให้สะอาด แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ
อืม
จากนั้นค่ะเราก็นำผ้าดิบนะคะ
ครับ
มาตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
อืม
เมื่อตัดผ้าได้รูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วค่ะพี่ชายเดียว
อืม ครับผม
เราก็วางผ้าลงไปเลย
อ่า
หลังจากนั้นค่ะเราก็นำขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ วางลงไปบนกึ่งกลางของผ้า
ครับ
นะคะ แล้วเราก็ดึงมุมทั้งสี่ด้านขึ้นมาพี่ชายเดียวช่วยกะทิดึงมุมนั้นหน่อยค่ะ
อืม โอเคครับ
จับไปนะคะ จับ
จะต้องให้ตึงนะครับ
ใช่ค่ะ
ดึงขึ้นมา
แบบนี้
ครับ
แล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่ง
อืม
ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการจับจีบรอบๆขวดให้เกิดความสวยงามค่ะ
อืม
เมื่อจับจีบได้สวยงามและเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะพี่ชายเดียวเราก็ม้วนผ้าตรงส่วนปลายค่ะม้วนเลย
ครับผม อืม
แล้วก็ดันเข้าไปเก็บข้างใน
ครับ
ใน ขวดแก้วค่ะ
ครับ
แต่ ยังไม่สวยงามค่ะเพราะว่าเรียบเกินไปเหมือนกัน
ครับ อืม
ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการตกแต่งโดยกะทิใช้ปากกาเคมีนะคะสีสันสดใสมาตกแต่ง
ครับ แล้ววันนี้จะทำ
บางคนอาจจะใช้ริบบิ้นหรือโบที่มีความน่ารักก็แล้วแต่เลยค่ะ
อืม ก็แล้วแต่นะครับ
วันนี้กะทิจะวาดเป็นหน้าคนค่ะพี่ชายเดียว
ครับผม
ตอนนี้กะทิก็ มีผมให้เขาแล้ว
อ๋อนึกว่าหนวด
ไม่ใช่หนวด
อ๋อผมเหรอ
ใช่โดยสร้างโครงหน้าของคนเป็นแบบทรงวงกลมง่ายๆแต่น่ารัก
ครับ
ใส่ปากเป็นปากสีแดง
โอ้นี่คือเทคนิคการลงสีนี่ร้ายกาจมากเลยนะไม่ลงครบเห็นเป็นบางๆเป็นไฮไลท์
นี่ ใช่จะได้ดูมีมิติ
อ๋อคือด้านตรงบริเวณตัวขวดเนี่ยก็สามารถตกแต่งได้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ทำตั้งร้านได้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอคะพี่ชายเดียว
หน้าผากอะไร
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
ตั้งร้านเปิดนี่ทำโหงานของตัวเองได้เลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ชายเดียวที่ทับกระดาษของกะทิ
โห น่ารักจริงๆแม่
นี่ค่ะเป็น
ร้ายกาจมาก
หน้ากะทิ แบบฉบับการ์ตูน
อ๋อ เดี๋ยวคือเสร็จรายการแล้วต้องทำให้พี่ขวดหนึ่ง
ได้ไหมคะ ได้ค่ะ
โอเคไหม
ได้เลยค่ะ
ครับและนี่แหละครับก็เป็นไอเดียที่น้องกะทิมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมที่มาฝากทุกคนอีกเช่นเคยครับ
สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของกะทิแล้วก็พี่ชายเดียวแล้วค่ะ
พบกับเราได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16:50 น.ในรายการ
สอนศิลป์
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ทำตั้งร้านได้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอคะพี่ชายเดียว
หน้าผากอะไร
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แม่ฝีมือน้องกะทิ
ที่ทับกระดาษของกะทิ
ร้ายกาจจริงๆ
อันนี้ไม่ใช่สร้อยพระนะคะ จี้นะคะ